วิสาหกิจชุมชนสนามจันทร์ ตั้งอยู่ที่ สี่ทับสามสิบ หมู่ สอง ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วิสาหกิจชุมชนสนามจันทร์ ได้ทำผลิตภัณฑ์ไพทิพย์ขึ้น ซึ่งผลิตภัณฑ์ไพทิพย์นั้น จะเป็นธุรกิจผลิตอาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อทุกคน สามารถเข้าถึงทุกๆคนอย่างทั่วถึง หาซื้อได้ง่าย เป็นที่รู้จัก และปลอดภัย สามารถทานได้ทุกเวลาทุกโอกาส โดยคำนึงถึงคุณภาพที่ส่งให้ผู้บริโภคเป็นหลัก และมีสินค้าจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภค และร้านค้าที่จะนำสินค้าไปจำหน่ายต่อ มีช่องทางการการจัดการจำหน่ายที่ดีขึ้น และยังคงความเป็นสินค้าที่แปลกใหม่สำหรับคนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกระเจี๊ยบกรอบ บรอกโคลีกรอบ ฟักทองกรอบ เห็ดสามอย่าง กล้วยหอมอบกรอบ กล้วยกรอบ เผือกกรอบ และข้าวโพดกรอบ
ตลาดน้ำทุ่งบัวแดง ตั้งอยู่ในอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เป็นตลาดน้ำชื่อดังของนครปฐม เพราะมีความพิเศษคือตั้งอยู่กลางทุ่งนาและทุ่งบัวแดง ที่นี่สร้างขึ้นมาก็เพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดธรรมชาติและความสวยงามของทุ่งบัวแดง ภายในจะมีร้านค้าและร้านอาหารมากกว่า แปดสิบ ร้านค้าด้วยกัน แต่ไฮไลท์พิเศษสุดๆของการมาที่ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการนั่งเรือชมทุ่งบัวแดง ซึ่งดอกบัวแดงของที่นี่จะบานตลอดทั้งปี ใครว่างช่วงไหนก็มาช่วงนั้นได้เลย
เลมอนมีฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ สามศูนย์ศูนย์สี่ ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เป็นคาเฟ่โทนสีขาวสบายตา ได้กลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นแบบมินิมอลเบาๆ แถมแต่ละมุมภายในร้านยังคงตกแต่งได้น่ารัก ทั้งกำแพงรูปวงกลมสีขาวที่ซ้อนเรียงกันกลายเป็นมุมถ่ายภาพสุดคูล แถมยังมีมุมอื่นภายในร้านอีกเพียบ ส่วนเมนูเครื่องดื่มมีทั้ง Coffee Non Coffee เน้นส่วนผสมของเลมอนสดใหม่จากสวน ด้วยความหอมของเลมอนและความเปรี้ยวที่ลงตัว